แล้วตัวนี้ล่ะ
หมู
หมูใช่ไหมคะเอาเปิดดูซิตัวนี้ล่ะ รู้จักไหมเนี่ย
ตา
ไม่รู้จักหรอ แล้วตัวนี้ล่ะ
แต่
ไต่อ่ะเดี๋ยวเราเปิดอันแรกเลยสิ เปิดอันซิอันนี้อ่ะเดี๋ยวก่อน แมวแมวใช่ไหมคะ ตัวนี้ล่ะ
No.
นก นี่ล่ะ
No, no.
อืมไม่รู้จักควายนะคะ ตัวนี้ล่ะคะ
No.
ตัวนี้ล่ะ ตัวอะไร แมวแมว นี่ล่ะ
Nine.
กวาง อ่ะเปิดอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ดีกว่า นี่นี่ล่ะ
O, O.
โอ้แล้วนี่ล่ะ
Da, da.
ช้าง นี่ล่ะ
Do.
โต สิงโต นี่ล่ะ
La, ba.
เสือ ยังไม่รู้ นี่ล่ะ
E.
ลิง นี่ล่ะ
Do, le.
ตัวอะไรนะ
Ya, ba.
ตัวนี้ตัวอะไรนะ
Ba, ba.
ไม่ใช่ ตัวเนี่ย คอยาวๆเนี่ย คือตัวอะไร ลูกคอยาวนี่ตัวอะไร คอยาวคอยาว
No.
คอยาวนี่ตัวอะไรนะ
Da, lo. Lo.
ตัวนี้อะไร
E.
ลิง นี่ล่ะ ตัวนี้อะไร